ข้อ สองจุดสาม ค่ะ การบวกลบคูณหารระคนมาดูกันเลย อ่า เขาบอกว่าไงคะ ข้อตกลงเกี่ยวกับลำดับขั้นการคำนวณที่มากกว่าหนึ่งขั้นมาดูกันค่ะ ขั้นที่หนึ่งเขาบอกว่าไงคะ คำนวณในวงเล็บก่อนถ้ามีนะถ้าโจทย์ให้มาแบบนี้แล้วมีในวงเล็บแบบนี้ เราจะคำนวณในวงเล็บก่อนนะคะ นี่ เราก็จะคำนวณในวงเล็บก่อนนะคะ แล้วขั้นที่สองบอกว่าไงคะ ขั้นต่อไปคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา พอเราคำนวณในวงเล็บเสร็จแล้วเราก็จะคำนวณที่มีตัวหารหรือคูณทางซ้ายมือ นี่ถ้าสมมุติแบบนี้นะคะ เราขั้นที่หนึ่งเราก็จะทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ขั้นที่สองนี่คูณหรือหารทางซ้ายมือก่อนนะคะ เริ่มจากทางซ้าย พอเราได้คำตอบข้อหนึ่งเสร็จแล้ว เราก็จะเอาไปหารกับทางซ้ายมือนะคะ พอเราได้คำตอบจากการหารเสร็จแล้ว เราก็ถึงจะเอาไปคูณทางขวามือทีหลังนะคะอ่าขั้นที่สามเขาบอกว่าไงคะ บวกหรือลบโดยคำนวณจากทางซ้ายเหมือนกันค่ะ พอทำในวงเล็บเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำคูณกับหารก่อน โดยดูจากทางซ้ายมือเป็นหลัก ทำซ้ายก่อนแล้วถึงจะไปขวา พอคูณหารเสร็จแล้วเราถึงจะมาบวกและลบ แต่แล้วก็เริ่มจากทางซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูกันนะคะ พิจารณาการหาผลลัพธ์ของโจทย์ให้อะไรมาคะ นี่โจทย์ให้อันนี้มานะคะ หนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบสองหารกับหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสามสิบสามแล้วเอาไปลบกับแปดเศษเศษแปดส่วนสิบเอ็ดคูณกับเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ค่ะอ่าเรามาดูกันนะคะ จาก จากนี่ลำดับขั้นในการคำนวณเนี่ยขั้นที่หนึ่งมีไหมคะ ในวงเล็บมีไหมคะ โจทย์ให้ในวงเล็บมีวงเล็บมาให้ไหมคะ ไม่มีข้ามไปเลย ต่อไปมาดูขั้นที่สองคูณหรือหารก่อน เราจะคำนวณคูณหรือหารก่อน โดยจะคำนวณจากทางซ้ายไปขวา คำนวณจากคูณหรือหาร อันนี้มีหาร อันนี้มีลบ อันนี้มีคูณ คำนวณจากคูณหรือหาร เพราะฉะนั้นจะคำนวณจากตรงนี้หรือตรงนี้ก่อน แต่เขาบอกว่าให้คำนวณจากซ้ายไปขวา เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มคำนวณจากทางซ้ายคือหารนี่คะ อ่า เริ่มจากนี่ลำดับขั้นของการคำนวณเขาบอกว่า ลำดับที่หนึ่งนี่เห็นไหมคะเลขหนึ่ง เราจะคำนวณหนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบสองก่อน หารกับหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสามสิบสามก่อนนะคะ นี่พอเราได้คำตอบข้อหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ อันที่หนึ่งขั้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว ขั้นที่สองคืออะไรคะ คำนวณคูณหรือหารก่อนนะคะ คูณหรือหารให้เสร็จก่อนถึงจะมาบวกหรือลบ เพราะฉะนั้นขั้นที่สองก็คือนี่ พอเราได้คำตอบแล้วขั้นที่สองก็คือเศษแปดส่วนสิบเอ็ดคูณกับเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่นะคะ เราขั้นที่สอง พอหาคำตอบอันที่หนึ่งได้แล้ว เราก็จะไป หาคำตอบอันที่สอง พอได้คำตอบทั้งสองอันแล้วเราถึงจะไปลบอันสุดท้ายนะคะ เป็นขั้นที่สามนะคะ มาเริ่มทำกันทีละขั้นนะคะ มาดูกันเลย อ่า มาดูกันทีละขั้นนะคะ อ่า เขาบอกว่าไงคะ ขั้นที่หนึ่ง หาผลลัพธ์ของหนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบสองหารกับหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสามสิบสาม นี่หาทางซ้ายก่อนนะคะ เขาบอกว่าถ้าไม่มีในวงเล็บเนี่ย ก็หาหารก่อนหรือคูณก่อน แต่เริ่มจากทางซ้ายก่อนนะคะ มาทางซ้ายก่อนนะคะ อ่า มาเลย เศษคละแปลงเป็นเศษเกินได้ หนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบสองแปลงเป็นเศษเกินได้ เศษยี่สิบห้าส่วนยี่สิบสอง เศษยี่สิบห้าส่วนยี่สิบสองทำได้ยังไง ยี่สิบสองคูณหนึ่งได้ยี่สิบสองบวกสามเป็นยี่สิบห้า ส่วนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราเรียนกันไปแล้วนะคะ เศษคละทำเป็นจำนวนคละทำเป็นเศษเกินนะนะคะ ครูรวบรัดเลยนะคะ ต่อไป หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสามสิบสามทำเป็นเศษเกินได้สี่สิบส่วนสามสิบสาม เอาสามสิบสาม หนึ่ง สามสิบสาม บวกกับเจ็ดเป็นสี่สิบค่ะ อ่า ทีนี้เราได้สองอันนี้แล้วนะคะ นี่ทำเป็นเศษเกินนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป หารอยู่ใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่ะ เราจะทำหารเนี่ยเป็นคูณค่ะ โดยการกลับเศษเป็นส่วนนะคะ เศษยี่สิบห้าส่วนสามสิบสองตั้งเหมือนเดิมค่ะ หารเปลี่ยนเป็นคูณค่ะ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน กลับเศษเป็นส่วน เศษสี่สิบก็กลายเป็นส่วนสี่สิบ ส่วนสามสิบสามกลายเป็นเศษสามสิบสาม สลับกันนะคะ นี่เอามาสลับกันนะคะ นี่สลับกันนะคะ ต่อไปพอเราสลับได้แล้วเราก็จะได้เศษยี่สิบห้าส่วนยี่สิบสองคูณกับเศษสามสิบสามส่วนสี่สิบนะคะ เราสลับกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดกันค่ะ ที่จะให้ได้จำนวนลดลงนะคะ ตัดกันได้ยังไงคะ อ่า สิบเอ็ด อ่า ครูตัดง่ายๆให้ดูนะคะ อ่า สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ เหมือนโจทย์นี่นะ เหมือนที่เขาให้มานะคะ สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม นี่เหมือนกันเลยนะคะ ต่อไป อะไรตัดได้อีกคะ อะไรตัดได้อีก ไม่ห้าใช่ไหมคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราได้ ห้า คูณ สาม ด้านบนได้ สิบห้า ค่ะ ไม่มีตัวตัดได้แล้วนะคะ ต่อไป สอง คูณ แปด ได้ สิบหก ค่ะ อันนี้ตอบ เศษสิบห้าส่วนสิบหก แล้วนะคะ เราได้คำตอบแรกแล้วนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ย เราได้เศษสิบห้าส่วนสิบหก แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปหาที่สองกันนะคะ มาดูขั้นที่สองค่ะ ขั้นที่สองบอกว่าไงคะ หาผลลัพธ์ของเศษแปดส่วนสิบเอ็ดคูณกับเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ อ่า มาดูกันเลย ตัดได้เลยค่ะ พอคูณปุ๊บเราตัดได้เลยนะคะ สามารถตัดได้ตัดให้เหลือจำนวนที่น้อยลงได้เลยนะคะ อ่า แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด หมดเลยนะคะ อ่า ตอบ หนึ่ง คูณ เหลือ หนึ่ง หนึ่ง คูณกับ หนึ่ง ก็ได้ หนึ่ง อันนี้ หนึ่ง คูณกับ สาม ก็ได้ สาม ตอบเศษ หนึ่ง ส่วน สาม นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ได้เศษ หนึ่ง ส่วน สาม แล้วนะคะ ตะกี้ข้อที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่ง อันแรกได้เศษ สิบห้า ส่วน ส่วน สิบหก ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะเอาไปทำอะไรกันคะ นี่ ลบกัน เอา สิบห้า เนี่ย ไปลบกับ เอาเศษ สิบห้า ส่วน สิบหก เนี่ย ไปลบกับเศษ หนึ่ง ส่วน สาม นะคะ มาดูต่อขั้นที่สามค่ะ ขั้นที่สามบอกว่าไงหาผลลัพธ์ เศษ สิบห้า ส่วน สิบหก ลบกับเศษ หนึ่ง ส่วน สาม ได้เท่าไหร่ อ่า มาดูกันเลย คอรนอเลยค่ะ หาคอรนอเลย นี่ คอรนอของ สิบหก และ สาม คือ สี่สิบแปด หาคอรนอ สิบหก อะไรได้ สี่สิบแปด สิบหก สาม สี่สิบแปด เอา สาม คูณทั้งเศษและส่วนค่ะ อ่า ลบนะคะ ลบ ต่อไป สาม อะไรได้ สี่สิบแปด สาม คูณ สิบหก ได้ สี่สิบแปด เอา สิบหก คูณทั้งเศษและส่วนเหมือนกันนะคะ หาคอรนอ ทุกคนหาเป็นนะคะ ต่อไปมาคูณกันเลย สิบห้า คูณ สาม ได้ สี่สิบห้า ค่ะ สิบหก สาม สี่สิบแปด นะคะ ส่วนต้องเป็น สี่สิบแปด นะคะ เพราะคอรนอได้ สี่สิบแปด ลบ สิบหก หนึ่ง สิบหก สาม คูณ สิบหก ได้ สี่สิบแปด ค่ะ ทีนี้เราได้ส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เอาเศษไปลบเลยค่ะ สี่สิบห้า ลบกับ สิบหก ได้ ยี่สิบเก้า ค่ะ ตอบ ยี่สิบเก้า ส่วน เศษ เศษ ยี่สิบเก้า ส่วน สี่สิบแปด นั่นเองนะคะ นี่ นี่โจทย์อันนี้นะคะ หา สาม ขั้นนะคะ ได้ขั้นสุดท้ายคือคำตอบเศษ ยี่สิบเก้า ส่วน สี่สิบแปด นั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ หน้า เจ็ดสิบสอง นะคะ หน้า เจ็ดสิบสอง เนี่ยพิจารณาการหาผลลัพธ์ มา มาดูกันนะคะ หน้า เจ็ดสิบสอง โจทย์อันเดียวกับหน้า เจ็ดสิบเอ็ด เลยนะคะ เพียงแต่ว่าโจทย์เนี้ยเขาให้วงเล็บมาค่ะ ในวงเล็บมา เขาต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ ตาม ตามลำดับขั้นนะคะ ทำในวงเล็บก่อน แล้วก็มาทำหารหรือคูณ แต่ทำทางซ้ายมือก่อน แล้วถึงจะมาทำทางขวานะคะ ข้อนี้ไม่มีบวกลบเนาะ อ่า นี่ ทำในวงเล็บก่อนนะคะ เห็นวงเล็บปุ๊บเนี่ย ทำในวงเล็บก่อนทุกครั้งเลยนะคะ นี่ ทำในวงเล็บก่อนนะคะ พิจารณาการหาผลลัพธ์ของ มาดูลำดับขั้นเลย โจทย์เหมือนกันกับหน้า หน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ลำดับขั้นต่างกันนะคะ ลำดับขั้นต่างกันนะคะ มาดูกันค่ะ ขั้นที่หนึ่งก็คือในวงเล็บใช่ไหมคะ ทำในวงเล็บก่อน แน่ ขั้นที่หนึ่ง เขาเขียนว่าขั้นที่หนึ่งคือทำในวงเล็บก่อน พอได้คำตอบในวงเล็บเสร็จแล้ว เราก็จะไปหารทางซ้ายมือหารใช่ไหมคะ เราก็จะไปทำหาร ได้คำตอบเสร็จแล้วเอาไปหาร นี่ไปหารนี่คือขั้นที่สองนะคะ เอาขั้นที่หนึ่ง คำตอบของขั้นที่หนึ่งเนี่ยไปหารกับหนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบสองค่ะ ต่อไปพอได้คำตอบทั้งสองอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราถึงจะไปคูณเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ทีหลังนะคะนี่คือขั้นที่สามนะคะขั้นสุดท้ายนะคะอ่าทำทีละอย่างนะคะไม่เหมือนกับหน้าแรกนะคะหน้าแรกไม่ให้ไม่ได้ใส่ในวงเล็บมาใช่ไหมคะพอไม่ได้ใส่ในวงเล็บมาเราก็จะทำทางซ้ายก่อนหารหรือคูณทางซ้ายก่อนได้คำตอบเสร็จแล้วเราก็จะมาทำทางขวาอันนี้ขั้นหน้าหน้าหน้าที่แล้วเนี่ยไม่มีวงเล็บเราจะเริ่มจากการทำทางซ้ายแล้วมาขวาแล้วถึงจะมาทำอันตรงกลางคือบวกกับลบเนี่ยขั้นสุดท้ายใช่ไหมคะแต่หน้านี้ใส่วงเล็บมาให้เปลี่ยนเลยนะคะทุกอย่างเปลี่ยนก็คือเราต้องทำในวงเล็บก่อนไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายไหนจะทำในวงเล็บก่อนทุกครั้งเลยค่ะเห็นในวงเล็บปุ๊บคูณหารบวกลบก่อนเลยในวงเล็บก่อนเลยได้วงเล็บเสร็จแล้วมาดูทางซ้ายมือทำในทางซ้ายทำในทางซ้ายเสร็จแล้วคำตอบก็แล้วได้คำตอบเสร็จแล้วเรามาทำขวามือสุดท้ายนะคะอ่ามาดูกันค่ะครูขอข้ามไปหน้าวิธีทำเหมือนกันนะคะจากลำดับขั้นนี้นะคะที่ต้องทำในวงเล็บก่อนครูขอข้ามไปหน้าเจ็ดสิบสามเลยนะคะเหมือนกันค่ะอ่ามาดูหน้าเจ็ดสิบสามนะคะหน้าเจ็ดสิบสามเพื่อการคำนวณที่ง่ายขึ้นดูง่ายขึ้นนะคะอ่าดูยังไงมาดูกันค่ะมาเริ่มกันนะคะเขียนแสดงการหาผลลัพธ์ของมาโจทย์ได้แบบนี้นะคะโจทย์ให้มาแบบนี้นะคะหนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบสองหารกับในวงเล็บหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสามสิบสามลบกับเศษแปดส่วนสิบเอ็ดและเอามาคูณกับเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ทีหลังนะคะอ่าขั้นที่หนึ่งมาเริ่มดูตรงนี้เลยค่ะขั้นที่หนึ่งทำในวงเล็บก่อนนะคะนี่ครูตีเป็นสีแดงให้เพื่อนที่หนูจะดูง่ายขึ้นนะคะจะทำในวงเล็บก่อนวงเล็บมาให้ทำในวงเล็บก่อนอันดับแรกอันนี้ก็ลอกอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งค่ะอันนี้เขาให้เป็นจำนวนคละมาใช่ไหมคะเราก็ทำเป็นเศษเกินได้นี่ได้โดยหนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบสองทำเป็นเศษเกินได้เศษยี่สิบห้าส่วนยี่สิบสองนะคะยี่สิบสองคูณหนึ่งได้ยี่สิบสองบวกกับสามได้ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าเราได้แล้วนะคะทีนี้เราก็ได้แล้วก็ใส่ลงไปรอเลยแล้วหารกับในวงเล็บนะเราจะทำในวงเล็บในวงเล็บหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสามสิบสามทำเป็นเศษเกินได้เศษสี่สิบส่วนสามสิบสามนั่นเองนะคะสามสิบสามคูณหนึ่งได้สามสิบสามบวกเจ็ดเป็นสี่สิบนะคะอ่าทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินได้ดังนี้นะคะนี่นะพอเสร็จแล้วเราก็จะมาหาในวงเล็บกันค่ะ อ่าทีนี้เราก็จะมาหาในวงเล็บก่อนเลยนะคะ อันนี้ลอกมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ด้านหน้าด้านหลังลอกลงมาเลย หาในวงเล็บ วงเล็บได้อะไรคะ เศษสี่สิบส่วนสามสิบสามลบกับเศษแปดส่วนสิบเอ็ด อ่า หาคอรนอค่ะ คอรนอของสิบเอ็ดและสามสิบสามคือสามสิบสามนั่นเองใช่ไหมคะ อ่า เศษสี่สิบส่วนสามสิบสาม คอรนอได้สามสิบสามมันก็คูณหนึ่งใช่ไหมคะ คูณหนึ่งมันก็คือตัวมันเอง เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่วิธีคูณคอรนอให้ดู อ่า ได้เศษสี่สิบส่วนสามสิบสามลบกับ คอรนอของสาม คอรนอสิบเอ็ดอะไรได้สามสิบสามเพราะคอรนอของสิบเอ็ดกับสามสิบสามคือสามสิบสามนะคะสิบเอ็ดอะไรได้สามสิบสาม สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม สาม คูณทั้งบนและล่างค่ะ อ่า ต่อไป จากสีแดงตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้เลยค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ ส่วนอันนี้ซ้ายขวาลอกลงมาเหมือนเดิมค่ะ ได้เศษสี่สิบส่วนสามสิบสามลบกับแปด สาม ยี่สิบสี่ สิบเอ็ด สาม สามสิบสามนะคะ บรรทัดนี้คือการหาคอรนอนะคะ นี่นะ หาคอรนอนะคะ คอรนอของสามสิบเอ็ดอ่ะคอรนอของสามสิบสามและสิบเอ็ดคือสามสิบสามนะคะ อ่า ต่อไปพอเราได้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ส่วนเท่ากันแล้วคือสามสิบสาม ต่อไปเอาเศษเอาสี่สิบลบกับยี่สิบสี่ได้สิบหกนะคะ ได้สิบหก ในวงเล็บเนี่ยคำตอบคือเศษสิบหกส่วนสามสิบสามนั่นเองนะคะ พอเราทำในวงเล็บได้คำตอบในวงเล็บเสร็จแล้ว เราก็จะมาหารเอาเศษยี่สิบห้าส่วน ส่วนยี่สิบสองเนี่ยหารกับนี่เอามาหารกับ เศษสิบหกส่วนสามสิบสามเอามาหารได้ยังไงเราจะต้องแปลงจากหาร เป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนค่ะ แปลงจากเครื่องหมายหารเป็นคูณนะคะแล้วกลับเศษเป็นส่วนจากเศษสิบหกส่วนยี่สิบสามกลับเป็นเศษสามสิบสามส่วนสิบหกกลับหัวกับหางกันนะคะแบบนี้นะคะอ่า เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะพอเสร็จแล้วได้ พอเสร็จแล้วเราก็ได้อ่า ได้แล้วนะคะนี่เศษยี่สิบห้าส่วนยี่สิบสองคูณกับเศษสามสิบสามส่วนสิบหกแล้วเราก็เอามาคูณกับเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่นะคะอ่านี่ได้เป็นสามบรรทัดอย่างนี้นะคะสามตัวคูณกันทีนี้เราจะมาตัดทอนให้เหลือจำนวนน้อยที่สุดอ่าลองดูสิคะเอาอะไรหารเอาอะไรตัดได้บ้างตัดให้เหลือจำนวนน้อยที่สุดนะคะ เอาอะไรตัดได้บ้างอ่าแม่สิบเอ็ดตัดได้ไหมสิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สาม สามสิบสามอ่าแม่อะไรอีกคะเอาแม่แม่สามตัดได้สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบสาม แปด ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะสาม แปด ยี่สิบสี่มีอะไรตัดได้อีกไหมยี่สิบห้า สอง สิบหก แปดไม่ได้แล้วนะคะสิบเอ็ดตัดไม่ได้แล้วนะคะตัดไม่ได้แล้วใช่ไหมคะอ้าวเราก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า คูณกับหนึ่งคูณกับสิบเอ็ดใช่ไหมคะเราเหลือแบบนี้นะคะเราเหลือยี่สิบห้าคูณบรรทัดบนนะคะหนึ่งคูณกับสิบเอ็ดใช่ไหมคะบรรทัดล่างเราเหลือสองคูณกับสิบหกแล้วก็คูณกับแปดใช่ไหมคะอ่าได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้าคูณหนึ่งได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณหนึ่งได้ยี่สิบห้าเอายี่สิบห้าคูณสิบเอ็ดได้เท่าไหร่ตั้งเลยค่ะอ่าตั้งเนี่ยครูลองตั้งอย่างนี้ให้หนูนะง่ายๆหนูจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะห้าหนึ่งห้าสองหนึ่งสองห้าหนึ่งห้าสองหนึ่งสองเอามาบวกกันได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะด้านบนได้สองร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนต่อไปด้านล่างค่ะด้านล่างได้เท่าไหร่คะ ด้านล่างสิบหก สอง สามสิบสองใช่ไหมคะสามสิบสองคูณแปดได้เท่าไหร่คะเอามาคูณกันเลย สามสิบสองคูณแปดอ่าสามสิบสองคูณแปด สามสิบสองคูณแปดนะคะอ่าแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกใส่หกทดหนึ่งแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่ บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าค่ะเป็นได้เป็นสองร้อยห้าสิบหกค่ะอ่า เห็นไหมคะเหมือนกันไหมคะอันนี้ลบก่อนนะคะ นั่น ได้คำตอบแล้วค่ะนี่คำตอบนี้เหมือนเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันเลยนะคะทีนี้ทำให้อยู่ในรูปของเศษคละเอาเศษเกินทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้หนึ่งเศษสิบเก้าส่วนสองร้อยห้าสิบหกใครไม่รู้ว่าสองบรรทัดนี้ทำยังไงเอาหารง่ายๆเลยค่ะเอาสองร้อยห้าสิบหกตั้งหารกับสองร้อยเจ็ดสิบห้าได้ สองห้าหกหนึ่งได้สองห้าหกลบกันเหลือเท่าไหร่คะนี่สิบห้านี่หกเหลือหนึ่งเป็นเก้าเห็นไหมคะตอบเศษหนึ่งตอบหนึ่งเอามาใส่เศษสิบเก้าส่วนสองร้อยห้าสิบหกนั่นเองนะคะ ทำแบบนี้นะคะทำทีละขั้นแบบครูนะคะนี่คุณครูข้างล่างเขาบอกว่าไงคะอย่าลืมว่าการคำนวณที่มากกว่าหนึ่งขั้นตอนต้องทำตามข้อตกลงเกี่ยวกับลำดับขั้นตอนลำดับขั้นตอนอย่าลืมนะคะมีในวงเล็บทำในวงเล็บเบอร์หนึ่งเสมอเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายไหนวงเล็บมาก่อนทำในวงเล็บมาก่อนเสร็จแล้วทำหารหรือคูณทางซ้ายก่อนอันนี้หารทางซ้ายก็ทำทางซ้ายได้คำตอบเสร็จแล้วถึงจะมาคูณอันดับสุดท้ายตรงนี้นะคะ